ของแท้บ่สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> ของแท้บ่นั่น
ฮี ตายไปเลยมันกด
โทรศัพท์กดถ่ายเองพี่น้องเออปังๆเด้อขึ้นมาพี่น้อง สวัสดีพี่น้องลูก
เดี๋ยวไม่ฟิว
กำลังสิตั้งการโกตั้งกดหมายโทรศัพท์กดถ่ายเองส้มตำยั่วๆข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเพราะว่า ขายบักทันไปนำซื้อเฮ็ดแล้วลูกสาวหิวข้าว <laughs> เพิ่นมีคอนเทนต์เอาเอา ส้มตำเอง
โอ้ยขั้นดองอ่ะ
นี่ไข่ต้มใครอยากกินก็แกะกินเอง เอาเอาคอนเทนต์เดี๋ยวนางไม้นางดีๆตำเองพี่น้องเบิ่งบักเขือ
เอาไว้กดสามสอง
ไม่มามา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นะลูกสาวกิน อ๋อ <laughs> ได้กินเลยกินเลย เพิ่นอยากเฮ็ดคอนเทนต์ก็เฮ็ดบ่ได้เจ้าของอยากหัวเองเอากินมันหิวแล้วเอาเร็วๆน้องโบต้ากินด้วยเอาละค่ะทุกคนเอาลูกสาวกินส้มตำอ่ะ เอาลืมเปิดสวิตช์ลูก <laughs> เพื่อสิเฮ็ดได้เอาเร็วๆพี่น้องมากินนำกัน ยั่วๆจ้าอยากกินกุ้งที่นี่ขายเอง ของมักกินกับแกล้มกับเผ็ด
เนี่ย
ส้มตำบ่ได้ไปตลาด เอาดีๆกินดีๆ
มาละให้มาละให้
เมนูกับข้าวอยู่ในตู้เพราะว่าพ่อบ่อยู่ บ่มีแนวกิน ฝากความคิดถึงกับทุกคนนะคะทุกคน ขายอันนี่ขายบักทันอยู่หน้าบ้านหิวส้มตำกินเลย
ปากแรง
อืมกิน
สนใจรีบนะคะ
อืม
นี่ค่ะรีบ
จ้ะ
อีเดียวเนี่ย
ปลูกเองแม่บ่ตามมากินอ่ะกินกับตำบักหุ่ง ฟังอันนี้ กล้องบ่ค่อยเห็นปานใดนะ อืม <coughs> บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องพุ่นน่ะมากินนำกันเด้อ บ่ได้เลยสูตรนำเพิ่นก็คลิปมากินตำบักหุ่งนำกันลูกค้ามาเดี๋ยวแม่ไปเอง <laughs>
แม่ไปน้องบัตตาก็จะไม่กินตัวน้อง แม่รู้ค่ะว่าขั้น หนูกินไข่ได้ไหมแม่มันเยอะไหม ค่ะ จะมากินไข่ไข่กันได้ค่ะพี่น้อง แม่ไปขายของน้องบุตรก็ต้องมา กินให้ดู บอกใครไว้ แกะไข่จะข้าวกันค่ะพี่น้อง
เขาเดได้ไหม
เข้ามาเลย เราแกะเล่นนะอุ้ย <laughs> อย่าทำเล่น
อืมของเรือ
อย่าทำเล่น
โอ้ไข่ยางหมดตูม
ปิดกล่องก่อนพี่น้องดีกว่าไม่กวน
อืม
อืมกินกินแล้วกิน มาพี่น้องกินต่อ
พี่น้องแม่มาแล้วน้องปุตตา แม่มันตกเลยเปลือกเปลือก มันเปลือกอันเนี้ยไม่มันเปลือกมันมีเปลือกอยู่
ค่ะ กินได้เลย
มันมีเปลือกอยู่นะ
นี่อย่างหน่อยมันเกิดรุ่นมันปอกกินมาเป็นเอา
แล้วเกิดเมื่อวาน เกิดเมื่อวานหลาก็ต้องอายุหนึ่งวัน แม่อยากเป็นอะไรบ่อยากตรงนี้
มานั่งข้าง โอ้ หัน
อยากจะรับหมองนางพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเคยกินแนวน้องปตา แจกสูตรกิน <coughs> ตำบักหุ่งแซ่บๆจ้านี่กินกับไข่ยางบักตูมนะจ้าแซ่บแซ่บ
กินขวดก้อนมันกินหลายเทียหรอก
ค่ะ หนูสิกินกับไข่ยางบักตูมได้ไหม
อืม เอาคุณ
เรากินกับข้าวไปขายของแล้วพี่
เอาไปเก็บ แดดมันแห้งบักท่านสุกไว้ไว้ ขายน้ำกับบ่ทัน
หนูไม่อยากไปเก็บบางขั้นตอนเนี่ย ต้องเก็บตอนคืนมันตั้งวัน
สมโพธิเนาะใส่บะเขือเทศแดงๆบ่แม่นเผ็ดเด้ บะเขือเทศหลาย
นี่กับไข่ยางหมักตูม
ปลูกเองกินเองอื้อ อืม มันผสมทั้ง
ต้องซื้อมั่งครับ ไม่เป็นมาแซ่บ เจ็บแขวกินอะไรแม่
เขากำลังเกิดมาอืม นั่นแหละแต่บักแก
ยัดใส่เข้าไปพี่น้องเอาส้มตำใส่เข้าไปไข่ ไข่ปู
เผ็ด <coughs> มาว่าเผ็ดเผ็ดด้วย
เผ็ดอยู่แต่ แม่เผ็ดหนูบ่เผ็ด บ่แม่นว่าบ่เผ็ดเด้มันเผ็ดอยู่แต่มันเผ็ดหน่อย
มาว่าสมตำแม่ตำ
อืม แซ่บกว่าคนอื่น มีหนึ่งเดียวในโลก
อยากกินก่อนไปโรงเรียนก็ได้
มองไม่เห็นดอกนางไทยื
อ ม
มองไม่เห็น
อืมบ่เยอะๆ
แล้วคนเห็นนะเต้
อืม กินบักหุ่งยาวๆ อืม
<laughs>
ผมนะผม
มาดามกินส้มตำนะเป็นมาดาม เป็นมาดามฝรั่ง
มาดำ
หมาหมาดำอะไรล่ะ เราเป็นมาดามฝรั่ง
คือว่าบ่เอาฝรั่ง โอ้ยเผ็ด
แม่รู้ว่า แม่ลาบ่แม่ให้ลาไปเอาผัวฝรั่งลาบ่เอาผัวฝรั่งแต่ลาสิไปรู้ว่าไปหยัง
ไปหยัง
ไปเอาฝรั่งเถาบ่อันนี้มันมีเงินหลายเราก็ไป อันมันตายก่อนเขาก็เป็นลักกลับมา
เว้าดีๆบ่เว้าความนั้นบ่เว้าความนั้น อันนี้ดีๆ คนเราคนเราบ่จำอายุว่าสิเฒ่าแล้วสิตายก่อนดอกไปก่อนดอกเพิ่นบ่ให้เว้าความนี้คำนี้มันบ่ดี
รู้ยัง
YouTube เพิ่นสิปิด
ตอนแม่ตัดแม่ตัดคำนี้ เซ็นเซอร์
เพราะว่า ซุมื้อนี้มันโรคหลาย ใช่ว่าคนหนุ่มจะอายุยืนกว่าคนแก่ บ่จอดบ่ได้กินของแซ่บเด้อพี่น้อง
<laughs>
เทิงจอบร้านบักทันเด้เนี่ย
คนคุยมาแต่ทางบุญ
ทางพุ่น ทางพุ่นก็ร้านขายบักทัน
อยู่เรียบร้อยแล้ว
หน้าบ้าน อะไรล่ะ
ย้อนแสง
มันย้อนแสงบ่เห็นดอกพี่น้องนี่โหนี่เด้โฮมสีน้ำเงินขายบักทันอยู่หน้าบ้านนี่นั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านก็จอบขายบักทันไปนำ
หนูไปเอานมก่อนนะเนี่ย
เอามา เผ็ดจ้ะ คือว่าบ่เผ็ดพะนะ
เผ็ดอยู่หน่อย
สิบนาทีสิไปละพี่น้องอ่ะเบิ่งทนเบิ่งเบิ่ง
จะฝากไปค่ะพี่น้องค่ะหนูก่อน
ทนเบิ่งเอาจักหน่อย เผ็ด เผ็ด แซ่บแซ่บ ต้องกินแบบลุยๆนะ กินแบบงามๆนะเพิ่นบ่เป็นดอกนี่ล่ะจั่งซี้ล่ะสุดลุดสุดลัดนี่ล่ะ เนี่ยวิธีการปอกไข่บ่ต้องปอกหมดหน่วยซ้อนเสียบชึบ ถอดหมวกฟึบ เผ็ด จับบ่ถือว่าบัดนี้ <coughs>
มาแล้ว
อืม
แม่ พี่น้องขี่รถจักรยานมา
อืม
สูตรดีหมองนี้ไม่มีหมองนี้ว่า ไอ้แบบลม เออโอ้ ไม่ไม่รู้มันเยิ้มจังขอกินด้วยได้ไหม กินด้วย
อืมอย่าทำอย่างนั้นลูก เอาไป
ไม่ได้นะ
อืม
แกะนม บ้านเรากินนมอย่างนี้ เป็นบางครั้ง
ที่ไปโฆษณาเป็นยี่ห้อ
เราไม่เปิดแบรนด์ให้ดูนะคะเพราะเขาไม่ได้จ้างเราเราไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
อืม เนี่ยมันก็แซ่บเบิดล่ะลูก
ก็กินไปโหลดเขาบ่วางหรอก
มันเป็นอันแบรนด์ของเขาขวดมันติดลิขสิทธิ์ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
เนาะ เดี๋ยวขอถามก่อนอันนี้คืออะไรที่แม่อ่านนะฮะหนูมีความงงไม่เข้าใจอยู่เลย เป็นคนเข้าใจอะไรยาก
อืม
เวลาหาที่ทำไมมาหนูเป็นคนเข้าใจยากจนแถวนี้รู้เรื่องเลยว่าหนูเป็นคนที่เข้าใจอะไรยาก เดี๋ยวป่ะ
ที่ยังถ่ายส่งรูปมาแต่
แป๊บนึง
ตัวยังส่งรูปมาแบบว่าอยู่เป็นนักร้องกับอันพวกมาแรงสีบออะ
ไม่ว่าติดแบบบี้บออย่าง
เอาติ๊บแบบนี้บอที่เขาแถมติ๊บหลายๆนักร้องอะนะ
แม่ก็พิมพ์มาใหม่ดีๆสิหนูก็ไม่รู้ รถที่มาบัตรได้บทเสียไปเสียเนี่ย
อืมไม่ว่าค่ะ
ว่าหนึ่งคือ มาก อยู่บ้านเนาะแนมร้านเท่าไหร่
อืมก็บอกเพิ่นตัวเจ้าบ่มีโอกาสได้กินบักทันแซ่บอ่ะ
ตาควงมา แม่แบบตาควงมา
ปล่อยเขายิ้มให้เขาสิลูก
มันไม่น่า อืม
มันหลายร้านเนาะ
ไม่น้อยๆอหย่างที่หนูพูดอีน้อยๆนี่จะบ่น้อยได้อะไรแล้วพี่แบบแหน่แหน่คืออะไรไม่เข้าใจ
เธอเขียนทำไมใครไปชมใครไม่นี่เป็นเด็กหน่อยคือเด็กน้อยมันใหญ่อะไร
มันแบบ หนูคิมหนู นั่นคือที่หนูชมแบบหลามักเขียวกับคองแม่คือมัน มันยังไงไม่รู้อ่ะหนูรู้สึกว่ามันน่ารัก
อืมอืม
อากันอ่ะ โซ่น้องมึง
อืมอืมยอม
อุ้ย
ก็เยอะไม่เละ เผ็ด แก้เผ็ด กินน้ำกันใจมืออะไรมา
การกินแซ่บมันต้องกินซกมกหน่อยแต่มันแบบ อย่างไร
อืม
ประมาณค่ะครับ สิไปกินแบบ
เป็นเด็กน้อยต้องตั้งดีๆนั่งดีๆอืม นั่งดีๆอ่ะ
<laughs>
หยิบไปเห็นจ้า
แม่มาจับทำไม อือ โอ้เจ็บแขว บอกไว้ว่าไงไปมาเขาเจ็บ เออแม่บอกเรา
ฟันกำลังจะเกิด
เออ
อืม อืม
หมอก็เลย
อืม
หมอรับน้ำสองไม่โอ้รถแห่
อืม เพิ่นแห่บุญ กินกินกิน อืม อันนี้บ่เอาบ่
เอา
เอาหมดเลยสิมาดูดให้แม่กินน้ำก้นอยู่
อืม
ลูกชายก็อยากเด้แต่ว่าบ่อยากถ่ายคลิปนะ
น้องคืออะไรอ่ะ
แล้วเจ๊ทำอะไรน้องอ่ะ
ก็แค่บอกว่าอย่ามากวนมันมาเลยก็มันก็มาแบบ ไม่เชื่อ เอฟ ซี เป็นพยานให้ได้
เพิ่นได้ยินแล้วแม่นบ่
แต่รู้ปิดคลิปแล้ว
เด็กน้อยเนาะตามประสา
ทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดา
ยามให้ยามด่า แม่กับลูกก็ยามให้ยามด่าคือกัน
แต่แม่กับลูกจะมาทะเลาะกันถ้ากล้องไม่ได้พี่กับน้องทะเลาะกันก็พอแห้งละ
อายเพิ่นนะเพิ่นเห็นเบิดประเทศเบิดทั่วโลกใหญ่ขึ้นมาก็สิเห็นคลิปนี้ในโลก
เป็นนั่งบีเป็นนั่งบีเป็นนั่งบีนะ
อืมถ้าไหนมันไม่ดีก็อย่าทำ เฒ่ามาก็สิเห็นคลิปนี้อยู่เดะ
ไม่ต้องมาอายคนนะ
เพราะเขาเป็นน้องตัวเองเป็นพี่มะ เฒ่ามายามมีลูกมีเต้ายามซังกันก็สิมาพ้อคลิปนี้ก็เออมันตีกูมาแต่น้อยน้อยจั่งซี้มันก็บ่ดีเดะ
ไม่หรอก ไม่หรอกไม่หรอก
อันไหนไม่ดีก็บอกน้อง สิจ่งคลิปนี้ไว้ให้เบิ่ง
มันบ่มีตอน
คลิปของพ่อให้ว่าคลิปเอ้ยช่องของวอให้ว่าช่องของโบแม่ก็ให้ของโบช่องของแม่ให้โบ บ่ต้องเริ่มต้นใหม่เฮ็ดไปเรื่อยๆ
สานต่อไปเรื่อยๆก็เปลี่ยนชื่อไป
อา ถ้าเราไปเริ่มนับหนึ่งใหม่
ซื้อได้ถ้าแม่อย่างเงี้ย
เปลี่ยนได้
สมมติว่า
เปลี่ยนได้
สมมติว่า แม่ เรื่องทั้งสองเราอีเมียกับเทาแล้วก็สานต่อยละ อีพ่อเทาแล้วก็สานต่อยน้อง หนูไปดูก่อนในตู้มันมีนี่ไหม
อืมให้จบคลิป แซ่บๆกินต่อขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งเด้อจ้ะ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้กำลังใจกันเด้อพี่น้อง เอาเร็วๆ
สำหรับคลิปนี้น้องโบต้าผ้าแสบขอลาไปก่อนนะจ๊ะผ้าแสบมาก
สวัสดีก่อนเร็วๆ อย่าเฮ็ดเล่นจั่งซั้นเถาะ
เดี๋ยว
อืมสวัสดี
ขอขอลาไปก่อนเอาไว้เลยจ้า
กินเบิดซะก่อน กินมันเบิดปากก่อนว่าดี ให้เบิดหน้าพูดฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งดำแล้วก็ติชมโบต้าทำอะไรกับน้องทะเลาะกับน้องเป็นไง ตำบักหุ่งแซ่บๆมากินน้ำคลิปต่อไปเฮ็ดดีๆ ผู้ใดเบิ่งฮอดตอนทะเลาะกับน้องมาเบิ่งบอกโบต้านำเอาเร็วๆ
สำหรับคลิปนี้น้องโบต้ากับแม่ขอลาไปก่อนนะจ้าอย่าลืมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
อืมอย่าเกาหัว
กดกระดิ่งให้น้ำนะจ้าสำหรับคลิปนี้น้องโบต้าขอลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายอย่าลืมกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะ น้องโบต้าไปลองพังนะพัง